พระสุตตันตปิฎกมหาวิถารวินัย คัมภีร์ขุตกนิกายเถรีคาถา35 กัณฑ์ ที่ 24 ว่าด้วยเรื่องนางอุบลวรรณาเถรี อุโภมาตาจะปิตาจาติ อาธิกาอุปละวรรณายะเถริยาคาถาติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์เถรีคาถา กัณฑ์ที่ 24 ว่าด้วยเรื่องนางอุบลวรรณาเถรีสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอรรถกถาว่าคาถาที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานี้เป็นคาถาแห่งนางอุบลวรรณาเถรี ซึ่งมีเรื่องมาว่า ในครั้งพระพุทธมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้น นางอุบลวรรณาเถรีนี้ ได้เกิดในตระกูลหนึ่งที่เมืองหงสวดี เวลาไปฟังธรรม ได้เห็นองค์พระมุตตระจินสี ทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่งไว้ ในตำแหน่งเลิศฝ่ายมีฤทธิ์ ก็ได้ ถวายมหาทานแก่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธานตลอดกาล7 วันแล้วปรารถนาตำแหน่งนั้น นางนั้นทำกุศลอยู่จนตลอดชีวิต แล้วท่องเที่ยวอยู่ในเทพยดามนุษย์ตลอดแสนอสงไขยกับ จึงได้มาเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากิงกิสราชในเมืองพาราณสี ในครั้งพระกัสสปะศาสดานับเข้าในพระพี่น้องทั้ง7พระนาง ได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอด 20,000 ปี ทั้งได้สร้างบริเวณที่อยู่ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์แล้วขึ้นไปเกิดในเทวโลกจุติจากเทวโลกแล้วลงมาเกิดในมนุษย์โลกนี้อีก ได้เกิดในที่ซึ่งทำงานเลี้ยงชีวิตด้วยตนเองในบ้านน้อยตำบลหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งเมื่อกุลธิดานั้นออกไปที่กระท่อมนา ได้เห็นดอกปทุมบานแต่เช้าในสระแห่งหนึ่งในระหว่างทางก็ลงไปที่สระนั้นเก็บเอาดอกประทุมกับใบประทุมขึ้นมาเพื่อใส่ข้าวตอกแล้วเด็ดเอารวงข้าวสาลีที่นาไปนั่งคั่วข้าวตอกอยู่ที่กระท่อมนา ครั้นคั่วแล้วก็นับข้าวตอกได้500 เม็ด ขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งออกจากนิโรธสมาบัติที่ภูเขาคันธมาศ ได้มายืนอยู่ในที่ใกล้กุลธิดานั้น กุลธิดานั้น ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ถือเอาดอกปทุมกับข้าวตอกลงจากกระท่อมนา เอาข้าวตอกใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วปิดบาตรด้วยดอกปทุม เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเสด็จไปได้หน่อยหนึ่งแล้วกุลธิดานั้นจึงคิดว่า ธรรมดาบรรพชิตย่อมไม่ต้องการดอกไม้ เราจักไปเอาดอกไม้คืนมาประดับเอง ครั้นคิดดังนี้แล้วจึงไปขอดอกไม้คืนมาจากพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วคิดอีกว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องการดอกไม้ก็คงไม่ให้เรา วางลงที่ฝาบาท คงจะต้องการดอกไม้เป็นแน่ จึงได้เอากลับไปวางลงที่ฝาบาทอีกขอขมาโทษแล้วปรารถนาว่าด้วยผล แห่งการถวายข้าวตอกนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุตรนับด้วยเมล็ดข้าวตอก ด้วยผลแห่งการถวายดอกปทุมนี้ ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเกิดในที่ใดๆขอให้ดอกปทุมผุดรับเท้าของข้าพเจ้าทุกก้าวเท้าไป พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เหาะไปสู่ภูเขาคันธมาศต่อหน้ากุลธิดานั้นแล้วได้ วางดอกปทุมนั้นให้เป็นเครื่องเช็ดเท้าที่เชิงบันได สำหรับขึ้นลงแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เงื้อมภูเขานันทมูลกะบรรพต กุลธิดานั้นก็ได้เกิดในเทวโลกด้วยผลแห่งบุญกุศลอันนั้น จำเดิมแต่เกิดแล้วไป ก็ได้มีดอกปทุมใหญ่ผุดขึ้นรับเท้าทุกเวลาย่างเท้าไป เวลาเทพธิดานั้นจุติจากสวรรค์แล้วได้ลงมาเกิดในดอกปทุมในสระปทุมแห่งหนึ่งที่เชิงภูเขา มีดาบสตนหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้เชิงภูเขานั้น ดาบสนั้นได้ลงไปล้างหน้าที่สระนั้นแต่เช้า ได้เห็นดอกปทุมนั้นแล้วก็คิดว่าดอกปทุมดอกนี้ใหญ่กว่าดอกอื่นๆและดอกอื่นๆก็บานแล้ว ส่วนดอกปทุมดอกนี้ ยังตูมอยู่ คงจะมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในดอกปทุมนี้เป็นแน่ จึงลงไปเด็ดเอาดอกปทุมนั้น ดอกปทุมนั้นพอดาบทนั้นเด็ดเอาก็บานทันที ดาบทนั้นก็ได้เห็นทาริกานอนอยู่ในดอกปทุมนั้น พอได้เห็นก็เกิดความรักดังธิดา จึงนำดอกปทุมนั้นไปไว้ที่บรรณศาลา ให้ทาริกานั้นนอนบนเตียงน้อย ด้วย บุญญานุภาพแห่งทาริกานั้นน้ำนมก็ไหลออกจากนิ้วมือของตนเอง เมื่อดอกปทุมนั้นเขียวแล้ว ดาบทนั้นก็ไปนำเอาดอกปทุมอื่นมาให้นอน นับแต่ ทาริกานั้นวิ่งเล่นไปมาได้ ก็มีดอกปทุมผุดขึ้นรับเท้าทุกก้าวไป ผิวพรรณแห่งทาริกานั้นเป็นเหมือนกับผิวพรรณแห่งจันแดงหรือหญ้าฝรั่งฉะนั้น เวลา ทาริกานั้นเติบโตแล้วก็มีผิวพรรณยิ่งกว่าผิวพรรณของมนุษย์ทั้งหลาย แต่ไม่ถึงกับผิวพรรณแห่งเทวดา เวลาดาบทผู้เป็นบิดาไปแสวงหาผลไม้ในป่า กุมาริกานั้นก็อยู่ที่บรรณาศาลาแต่ผู้เดียว อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อนางกุมาริกานั้นเติบโตแล้ว เวลาบิดาไปหาผลไม้หัวมัน ก็มีนายพรานคนหนึ่งไปพบเห็นจึงคิดว่า ธรรมดามนุษย์ทั้งหลายย่อมไม่มีรูปร่างผิวพรรณงดงามถึงเพียงนี้ เราจะพิจารณาดูให้รู้แน่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออะไร จึงไปนั่งคอยดูการมาแห่งดาบทอยู่ เมื่อดาบทมาถึงกุมาริกานั้นก็วิ่งไปต้อนรับ ได้รับเต้าน้ำจากมือดาบทนั้น พอดาบทนั้นมานั่งในบรรณาศาลาแล้วก็กระทำข้อวัดปฏิบัติตามที่เคยกระทำมา เวลานั้นนายพรานนั้นจึงรู้ว่าเป็นมนุษย์ แล้วจึงนั่งลงกราบไหว้ดาบทนั้น ดาบสนั้นก็เชื้อเชิญให้นายพรานนั้นบริโภคลูกไม้หัวมัน แล้วถามว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่หรือจะกลับไป นายพรานตอบว่าข้าพเจ้าจะกลับไป จะอยู่ที่นี่ทำไม ดาบสจึงถามว่า เหตุการณ์ที่เจ้าได้เห็นนี้ เวลาเจ้าไปจากที่นี้แล้วเจ้าจะไม่พูดจะได้หรือไม่ นายพรานตอบว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องการ ข้าพเจ้าจะพูดเพราะเหตุอันใด ว่าแล้วก็กราบลาดาบสไป นับแต่ออกเดินทางไป ได้ทำกิ่งไม้และรอยเท้า ต้นไม้ให้เป็นที่สังเกตไว้เพื่อให้จำหนทางนั้นได้ เมื่อนายพรานนั้นกลับไป ถึงกรุงพาราณสีแล้วก็ไปเฝ้าพระราชา พระราชาตรัสว่าเจ้ามาทำไม จึงกราบทูลว่าข้าพระองค์เป็นพรานป่าของพระองค์ได้ไปเห็นนางแก้วที่น่าอัศจรรย์ที่เชิงภูเขาแห่งหนึ่ง จึงได้ รีบกลับมากราบทูลให้ทรงทราบ กราบทูลดังนี้แล้วก็เล่าพฤติการทั้งปวงถวาย พระเจ้าพาราณสี ได้ทรงสดับถ้อยคำของนายพรานแล้วก็รีบยกกองทัพเสด็จไปที่เชิงภูเขา ให้พักกองทัพอยู่ที่ใกล้เชิงเขาแล้วเสด็จไปที่อาสมของดาบสนั้นพร้อมกับนายพรานและบุคคลอื่นๆ เสด็จไปถึงในเวลาที่ดาบสฉันจังหันและนั่งอยู่ กราบไหว้ดาบสแล้วก็ทรงนั่งลงปราศัย พระราชาได้ทรงถวายเครื่องบริขารบรรพชิตแก่ดาบสแล้วตรัสว่าข้าพเจ้าจะอยู่ทำอะไรในที่นี้ ข้าพเจ้าจะลาไปละ ดาบสตอบว่า เชิญเสด็จเถิดมหาราช พระราชาตรัสตอบว่าข้าพเจ้าจะไปละ แต่ว่าข้าพเจ้าได้ทราบว่ามีผู้ที่ไม่สมควรอยู่ในที่ใกล้พระผู้เป็นเจ้าจึงได้ชักช้าอยู่ ผู้นั้นไม่สมควรแก่บรรพชิตขอให้ไปกับข้าพเจ้าเถิด ดาบสจึงว่า ธรรมดาจิตของมนุษย์ย่อมยังเห็นได้ยาก กุมาริกานี้จะอยู่ในท่ามกลางคนหมู่มากได้อย่างไร ตรัสตอบว่า นับแต่เวลาข้าพเจ้าชอบใจแล้วไป ข้าพเจ้าจะตั้งไว้ในตำแหน่งใหญ่กว่าหญิงทั้งหลายแล้วจะประคบประงมไว้อย่างดี ดาบสนั้นได้ฟังพระดำรัสของพระราชาแล้วก็เรียกธิดาว่า แม่ปทุมวดี ดังนี้ ตามชื่อที่เคยเรียกมาแต่เมื่อยังเป็นทาริกา นางปทุมวดีก็ออกจากบรรณศาลาด้วยคำเรียกเพียงคำเดียวมากราบไหว้บิดาแล้วก็ยืนอยู่ ลำดับนั้นบิดาจึงว่าแม่ปทุมวดีเจ้าก็เติบโตแล้ว จำเดิมแต่พระราชาได้เห็นเจ้าในที่นี้แล้ว เจ้าจะอยู่ในที่นี้อีกต่อไปไม่ได้ เจ้าจงไปกับพระราชาเถิด นางปทุมวดีก็ได้รับถ้อยคำของบิดาแล้วก็กราบไหว้ร้องไห้ไป พระราชาทรงดำริว่าเราจะเอาใจบิดาของกุมารีนี้ในบัดนี้จึงให้นางปทุมวดีขึ้นนั่งบนกองเงินกองทองแล้วอภิเษกในที่นั้น ครั้นเสด็จพิธีอภิเษกแล้วท้าวเธอก็ทรงนำกลับสู่พระนคร จำเดิมแต่กลับมาถึงพระนครแล้วท้าวเธอก็ไม่ทรงเหลียวดูหญิงอื่นเลย ทรงยินดีอยู่แต่กับนางประทุมวดีเท่านั้น หญิงเหล่านั้นก็เกิดความริษยา คิดจะทำให้พระราชาทรงแตกจากนางปทุมวดีจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า นางปทุมวดีนี้ไม่ใช่มนุษย์ ธรรมดามนุษย์ซึ่งจะมีดอกปทุมผุดรับเท้าทุกก้าวไป พระองค์เคยทรงเห็นที่ไหน นางปทุมวดีนี้ต้องเป็นนางยักษินีเป็นแน่ ขอพระองค์จงทรงกำจัดเสีย พระราชาได้ทรงสดับถ้อยคำของหญิงเหล่านั้นแล้วก็ทรงนิ่งอยู่ ต่อมาภายหลังก็เกิดจลาจลขึ้นที่ปลายแดนพระราชอาณาเขต เวลานั้นพระนางปทุมวดีกำลังจะมีครรภ์แก่ พระเจ้าพาราณสีจึงให้พักอยู่ในพระนคร มิได้ให้ตามเสด็จด้วย ครั้งนั้นหญิงเหล่านั้นก็ให้สินบนแก่สาวใช้ของพระนางปทุมวดีบอกว่า พอทารกของนางปทุมวดีเกิดแล้วจงนำไปทิ้งที่อื่นเสีย จงหาท่อนไม้สักท่อนหนึ่ง มาคลุกด้วยโลหิต แล้ววางไว้ในที่ใกล้นางปทุมวดี ต่อมาไม่ช้า นางปทุมวดี ก็ประสูติพระโอรส ในพระครรภ์ของพระนางนั้นมีแต่พระมหาปทุมกุมารองค์เดียวเท่านั้น ทารกอีกนอกนั้น 499 องค์ก็เกิดขึ้นจากเหงื่อไคล ในเวลาที่พระมหาปทุมกุมารออกจากพระครรภ์ของพระมารดาแล้ว ครั้งนั้นพอหญิงสาวใช้ทราบว่าพระนางปทุมวดียังไม่มีสติก็เอาท่อนไม้ท่อนหนึ่งมาคลุกกับโลหิตแล้ววางไว้ในที่ใกล้ แล้วให้สัญญาแก่หญิงเหล่านั้น หญิงเหล่านั้น ก็พากันอุ้มทารกนั้นไปคนละคน ไปส่งให้พวกกระทำจุนจันแล้วให้นำเอาพระอบดอกไม้มาใส่ทารกลงในพระอบดอกไม้นั้น แล้วให้ตีตราไว้ในภายนอกไว้คนละใบคนละใบ ฝ่ายนางประทุมวดีได้สติขึ้นมาจึงตรัสถามนางสาวใช้นั้นว่าฉันคลอดแล้วหรือ นางสาวใช้นั้นก็ทูลตวาดว่า พระแม่เจ้าจะคลอดมาจากไหน เนี่ยแหละคือทารกที่คลอดจากพระครรภ์ของพระแม่เจ้า ว่าแล้วก็ยกเอาท่อนไม้ที่เปื้อนด้วยโลหิตไปวางลงข้างหน้า พระนางปทุมวดีได้ทรงเห็นท่อนไม้นั้นแล้วก็ทรงโทมนัสน้อยพระทัย แล้วตรัสว่าเจ้า จงผ่าท่อนไม้นี้ทิ้งเสีย ถ้าใครๆเห็น เราก็จักต้องอับอายเขา นางสาวใช้นั้นได้ฟังพระดำรัสของพระนางปทุมวดีอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับหวังดีจึงผ่าต้นไม้นั้นแล้วโยนเข้าเตาไฟ ฝ่ายพระราชาเวลาเสด็จกลับจากพรมแดนแล้วก็ทรงนับวันเดือนดูแล้วก็ยกกองทัพเสด็จกลับมา พอเสด็จมาถึงก็ให้พักกองทัพอยู่นอกพระนคร ลำดับนั้นหญิงทั้ง500นั้นก็พากันมาต้อนรับพระราชากราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อหม่อมฉัน บัดนี้เหตุการณ์ที่ไม่เคยมีก็ได้มีเกิดขึ้นแล้ว ขอพระองค์จงรับสั่งถามนางสาวใช้ของพระมเหสีเถิดว่า พระเทวีทรงประสูติเป็นท่อนไม้จริงหรือไม่ พระราชาไม่ทรงใคร่ครวญเหตุการณ์ให้ถ่องแท้ก็แน่พระทัยว่า จะไม่ใช่มนุษย์เป็นแน่ จึงทรงขับไล่พระนางปทุมวดีออกไปเสียจากพระราชวัง เมื่อพระนางปทุมวดีออกไปพ้นจากพระราชวังแล้วดอกปทุมก็หายไป พระชวีวันของพระนางก็วิปริตไป พระนางก็เสด็จไป ตามระหว่างวิถีแต่ผู้เดียว ครั้งนั้นมีหญิงแก่คนหนึ่งได้เห็นพระนางแล้วก็เกิดความรักดังธิดาของตนจึงถามว่า จะไปไหนลูกเอ๋ย พระนางจึงตอบว่า ฉันเที่ยวมาหาที่อาศัยอยู่ หญิงแก่นั้นจึงว่ามาอยู่กับแม่เถิดลูกเอ๋ย แล้วก็พาไปอยู่ที่บ้านของตนได้จัดแจงที่อยู่ข้าวปลาอาหารให้เหมือนกับธิดาของตนโดยแท้ ส่วนเรื่องข้างหน้าของนางปทุมวดีนี้ยังมีอยู่อีกมากจะยกไว้แสดงในกัณฑ์ต่อไป ส่วนในกัณฑ์นี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้